โตโตรถเป็นไรอะ รถเสีย ใช้น้ำมันเครื่องจูนอัพสิ
เพราะใช้แล้ว
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย Let's start your engine.
28
ถึง 31
พฤษภาคม tune up 9
แล้วเจอกัน